ตั๊ก ศิริพร เสียใจอาบให้ลูกจนถึงอายุ10 ขวบได้สติเพราะ ป๋ากิ๊ก ตั๊ก ศิริพร เสียใจอาบให้ลูกจนถึงอายุ10 ขวบได้สติเพราะ ป๋ากิ๊ก เห็นเบื้องหน้าอารมณ์ดีเปื้อนยิ้มตลอดเวลาที่ได้เห็นแฟนคลับแต่เบื้องหลังภายในใครจะรู้เล่าว่า ตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดนักร้องนักแสดงตัวแม่มีปมในหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต เผยชีวิตวัยเด็กลำบากมากต้องอยู่กับยายและเรื่องที่เคยทำผิดกับลูกชายสุดที่รัก เพราะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแต่ปัจจุบันเป็นครอบครัวตั๊ก ศิริพรถือว่าน่ารักมากๆเพราะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่เข้าใจความรักแบบ LGBTQ คุยกันทุกเรื่อง ปล่อยให้ลูกใช้ชีวิตด้วยตัวเองในรายการ Woody Interview ของ Woody มิลินทจินดา โดยมีช่วงตอนหนึ่งตั๊ก ศิริพรเล่าให้ฟังว่าตอนนี้น้องภูจะอายุ 21 ปีแล้ว เรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 3 ซึ่งที่ผ่านมาการเลี้ยงดูลูกเราเลี้ยงเขาแบบไข่ในหินแล้วเลี้ยงแบบผิดด้วยโรคซึมเศร้าหลังคลอดที่ตนเองเป็น ก็ทำให้ห่วงลูกมากกว่าปกติเป็น100 เท่าจะนั่งร้องไห้แบบไม่มีเหตุผลไปทำงานใจก็อยู่กับลูก แล้วพี่ไม่ให้ลูกทำอะไรเลยพี่จะทำให้ลูกทุกอย่างแล้วจะเป็นคนที่กลัวเชื้อโรคตอนนั้นเหมือนคนบ้า โรคจิตอะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพี่ก็ยอมรับว่าตัวเองผิดนะถ้ามองกลับไป ถ้าวูดดี้ไปหาพี่ที่บ้าน พี่จะไม่ให้วูดดี้จับลูกกลัวเชื้อโรคอะไรแบบนี้บ้าบอไปแล้ว นอกจากนี้ตั๊ก ศิริพรยังยอมรับอีกว่าตนทะเลาะกับนุ้ยเชิญยิ้มสามีตั๊ก ศิริพร จนสามีเสียโทรศัพท์มือถือไม่รู้กี่อันแล้วเธอปาทิ้งเนื่องจากทะเลาะกับเธอเรื่องลูก ที่เธอจะห่วงลูกมากผิดปกติแม้กระทั่งการอาบน้ำเธอยังอาบให้ลูกจนถึงอายุ10 ขวบ วูดดี้คิดดูนะที่อาบน้ำให้ลูกจนลูก10 ขวบบ้าไหมล่ะนี่คืออีกหนึ่งปมของพี่ คำว่าพ่อแม่รังแกฉันเอามาใช้คำนี้กับพี่เถอะมันใช่เลย แต่จุดเปลี่ยนความคิดของตั๊ก ศิริพรก็มาจากซูโม่กิ๊กหรือป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญ ที่วันหนึ่งแกเห็นตนมาถ่ายรายการแล้วมีอาการซึมเศร้าหมายถึงว่าทุกคนร่าเริงแล้วตั๊ก ศิริพร เศร้าตลอดเวลาแกเลยเรียกมาคุยแล้ววันนั้นมันเลยเป็นการคุยเหมือนเปิดอกเลยนะเธอก็ไม่เคยคุยกับใคร เพราะพี่ก็ไม่รู้จะคุยกับใครปัญหาตรงนี้กับผัวก็คุยไม่ได้คุยกับแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่อยู่พิษณุโลก ไม่มีคนที่จะปรึกษาตรงนี้เหมือนแกมาทลายตรงนี้ให้ตัดสินใจพูดกับแกแบบเปิดอกเลยน้ำตานี่ไหลพราก พี่เล่าให้แกฟังหมดเลยพี่กิ๊กหนูเป็นอย่างนี้งี้หนูเลี้ยงลูกอย่างนี้งี้ทำไมหนูทำอย่างนี้งี้ ตอนนี้น้องภู10 ขวบแล้วหนูยังอาบน้ำให้ลูกอยู่เลยพูดแล้วขนลุก ตั๊ก ศิริพรบอกว่าป๋ากิ๊กนั่งสอนเลยมึงทำแบบนี้ไม่ได้มึงรังแกลูกอยู่แล้วแกก็สอนว่า มึงต้องทำอย่างนี้เหมือนแกมาเอาภาระทุกอย่างออกจากตนหมดเลย เธอโล่งที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย10 ปีเราทำแบบนี้กับลูก แล้ววันนั้นคุยกับป๋ากิ๊กเสร็จพี่กลับไปปฏิบัติเลย ปกติจะรีบกลับบ้านไปบ้านน้ำให้ลูกทุกคนห้ามอาบวันนั้นกลับไปบ้านบอกลูกว่าภูอาบน้ำเองนะลูก เขาก็เข้าไปอาบน้ำเองแต่ตอนที่เขาอาบน้ำเองพี่แอบไปฟังพูดแล้วน้ำตาจะไหลเขาอาบเองครั้งแรกในชีวิต เขาอาบไปแล้วเขาร้องเพลงไปแสดงว่าที่ผ่านมา10 ปีเขาทรมานมาก พี่ยืนน้ำตาไหลรู้เลยว่านี่กูทำกับลูกมาเป็น10 ปีเขาอาบน้ำเองมีความสุขอดูสิแต่พี่ก็ขอโทษลูกนะ ที่เรียกลูกมาแล้วก็ขอโทษเขากับสิ่งที่แม่ทำแม่ผิดไปแล้วพี่คุยกับเขาทุกเรื่องเลยนะ เราไม่มีความลับกัน ตั๊ก ศิริพรเล่าอีกว่าจนวันหนึ่งเขาเดินมาพูดกับเราซึ่งเธอก็คิดไม่ถึงลูกเดินมาบอกว่า แม่ผมไม่มั่นใจว่าผมชอบผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเดินมาพูดเองนะ แต่เชื่อไหมมันเป็นคำพูดที่เธอโคตรมีความสุขเลยเพราะพี่รู้สึกว่าลูกไม่มีความลับกับเรา ลูกเราไม่กดดันแล้วตอนแรกพี่นุ้ยก็อาจจะทำใจไม่ได้อยู่นิดหนึ่งนะ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเนอะแต่เราก็คุยกันนะว่าพ่อเดี๋ยวนี้โลกมันไม่เหมือนสมัยเราแล้วนะโลกมันไปเร็วมาก ความรักไม่มีการที่จะมาแบ่งอะไรแล้วความรักก็คือความรักทั้งบ้านพี่เลยนะทั้งแม่น้องสาวพี่ เราคุยกันเปิดอกในครอบครัวแล้วก็คุยกับลูกว่าภูลูกจะเป็นอะไรก็ได้แต่แม่ขออย่างเดียวได้ไหมลูก ลูกอย่างเป็นภาระให้สังคมอย่าเป็นภาระพ่อแม่ขอแค่ลูกเป็นคนดีแม่ขอแค่นี้ อาจจะไม่ต้องมาเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ได้เราดูแลตัวเองกันได้แต่ภูต้องห้ามมาเป็นภาระพ่อแม่นะ เคยเห็นไหมคนที่โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงทุกวันนี้ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลยอย่างนั้นไม่เอานะ อยากจะเรียนอะไรอยากจะทำงานอะไรตามใจภูเลยไปมีชีวิตของภูเพราะชีวิตคือชีวิตของภู แม่ให้กำเนิดจริงแต่ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเราก็แนะนำเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆซึ่งเขาก็ปรึกษาเรื่องแฟนนะคุยกันหมดค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเขายังไม่เจอที่ถูกใจ ข้อมูลภาพจาก Woody Interview